ทนกับคำว่ารอ น้องหล้าบ่เคยสนใจ อ้ายเฮ็ดดีปานใด หัวใจบ่ยอมรับฟัง หมดความหวัง หัวใจเจ้ามีคนอื่น ฝืนทนรอต่อไป เพราะใจอ้ายยังฮักเธอ ฆ่าให้ตายอ้ายยังอยากเจอ เพราะเธอคือลมหายใจ บทสุดท้าย แม้ตายอ้ายก็ยังรอ เฮ็ดจั่งใด ญ้อนหัวใจน้องมีหลายคนหมายปอง สู้อยู่เด้อ ฝากบอกกับน้อง อยากเป็นเจ้าของ ต้องตายตัวอ้ายก็รอ ฆ่ากันให้ตาย อ้ายก็บ่เซาฮัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนรู้ใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง บ่เป็นหยัง อ้ายบ่ถือคำเว้าของน้อง คำว่าฮักเฮาสอง น้องบอกบ่มีหนทาง สู้แบบอ้างว้าง ไร้หนทางอ้ายก็สิเบิ่ง ยอมรับว่ามีแต่ใจเกินร้อยที่คอยน้องนาง มื้อใดที่เขาเหินห่าง อ้ายคนห่างห่างยังสแตนด์บาย บอกจากใจ แม้ตายอ้ายยังฮักเธอ ฮู้อยู่เฮาไกลกันห่าง อ้ายเหมือนทางดินแดง น้องเปรียบเหมือนดังทางด่วน อดเอาเด้อ ปลอบใจพอม่วน ย้านหัวใจส่วน ดวงตาพากันร้องไห้